แกะกล่องรีวิวรองเท้าวิ่ง Altra Escalante นะครับเวอร์ชัน 1.5 ปี 2018 สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแกะกล่องรีวิวรองเท้าวิ่งนะครับ ยี่ห้อ Altra นะครับ ตัวนี้จะเป็น Altra Escalante นะครับเวอร์ชัน 1.5 ปี 2018 นะครับเอาดูในกล่องเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ในกล่องก็จะถูกห่อกระดาษมานะครับ สีขาวอย่างนี้ ส่วนด้านในก็จะมีคล้ายๆกับการเป็นคู่มือนะครับ โอเค ให้สติกเกอร์มาด้วย สติกเกอร์ Altra นะครับ ตัวรองเท้าอันนี้จะเป็นสีดำนะครับสำหรับผู้ชาย ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Escalante 1.5 ปี 2018 ตัวนี้จะเป็นไซส์ 11 นะครับผม สีดำ ตัวพื้นเป็นเทคโนโลยี Eco ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ามันเด้งแล้วก็นุ่มดีนะครับสำหรับของคนที่ซื้อมาเขาก็ชอบรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าตัวเดิมจะใช้เป็นตัว 1.0 อยู่นะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาใช้ต่อเลย โอเคครับ พื้นด้านบน พื้นผิวนะครับ ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นผ้าถักสำหรับคนที่ไม่ชอบใส่ถุงเท้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าระบายเหงื่อแห้งเร็วนะครับ เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับวิ่งพื้นถนนนะครับ หรือว่าใครจะใส่เข้ายิมก็ได้เหมือนกันนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ ระบายเหงื่อระบายน้ำได้ดี พื้นค่อนข้างนุ่มนะครับ ด้านหลังตัวนี้จะสะท้อนแสงด้วยนะครับ เวลาวิ่งในที่มืดๆเรามีไฟส่องมาก็จะเห็นนะครับ ด้านบนก็เช่นกัน ตรงนี้ เขียนว่า Escalante นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ลองไปใส่ดูที่ร้านนะครับ ลองสวมแล้วก็ลองวิ่งดูนะครับ เผื่อชอบรุ่นนี้ก็จะได้เลือกกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นไกด์ไลน์นะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าโอเคครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ